ละครถ่ายที่ต่างประเทศแต่กระแสกลับเงียบ 1. ลิขิตรักถ่ายทำ2ประเทศเมื่อปี 2561 อีกหนึ่งละครฟอร์มดีแถมโลเคชั่นสวย ที่ได้คู่พระนางขวัญใจมหาชนอย่างณเดชน์ คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยามารับบทเป็นนักแสดงนำผู้จัดจึงเลือกประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นสถานที่ถ่ายทำหลักนอกจากนี้ยังมีประเทศเยอรมนีเนรมิตการถ่ายทำในพระราชวังให้เป็นพระราชวังของเจ้าหญิงอลิซตามหัวใจไปสุดหล้าถ่ายทำ2ประเทศย้อนกลับไปเมื่อปี 2542 แฟนๆน่าจะยังจดจำละครดังในยุคนั้นแนวทะเลทรายสวยๆเสื้อผ้าหน้าผมเรื่องนี้มีความเป๊ะมากนอกจากนั้นเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุ่มเทและทุ่มทุนสร้างบินไกลถ่ายทำถึง2ประเทศโดยยกกองไปถ่ายที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และอียิปต์เรียกว่าดังมากเป็นละครในดวงใจของใครหลายคนอีกด้วย ยามเมื่อลมพัดหวนถ่ายทำ3ประเทศอีกหนึ่งละครดังในอดีตที่หลายคนยังคงตรึงใจในเนื้อหาของละครถูกสร้างไว้เมื่อปี 2536 หลายคนยังคงติดตรึงอยู่ในภวังค์ของสายลมแห่งการพบกันและลาจากกันเป็นวิวงามของเมืองที่แสนจะโรแมนติกแล้วบินไปถ่ายทำไกลถึงต่างแดนโดยยกขบวนทีมงานนักแสดงไปถ่ายทำทั้งหมด3ประเทศได้แก่ประเทศอังกฤษฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์รัตนวดีถ่ายทำ4ประเทศที่ผ่านมาแฟนละครคงได้เห็นความทุ่มเทและทุ่มทุนสร้างของละครพีเรียดสุดโรแมนติกเรื่องรัตนวดีไปแล้วแล้วขนกองทัพทีมงานและนักแสดงบินไกลถ่ายทำต่างประเทศทั้งหมดมากถึง4ประเทศด้วยกันได้แก่เยอรมนีฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์และอังกฤษโดยแต่ละฉากนั้นมีความงดงามของแต่ละสถานที่อย่างมากมีกลิ่นอายของธรรมชาติปราสาทบ้านเรือนวิวทิวทัศน์และโปรดักชั่นชั้นยอด 5. ดังดวงหฤทัยถ่ายทำ2ประเทศและได้ออนแอร์ทางหน้าจอช่อง 3 หลายคนเห็นภาพสวยงามอลังการไปแล้วโดยฝีมือของผู้จัดไก่วรายุทธโดยทางผู้จัดขนกองทัพทีมงานนักแสดงบินไกลถึง2ประเทศเพื่อตามหาโลเคชั่นสวยๆอย่างที่แฟนๆเห็นได้แก่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรเลียและยามากาตะประเทศญี่ปุ่นจังหวัดในภูมิภาคโทโฮคุที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์แต่กลับพังเพราะ CG ทั้งนั้น